สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพาออกเดินทางคือเก่าท่านผู้ชม บรรยากาศวันนี้แดดร้อนเด้อพี่น้องเด้ออากาศร้อนแล้วนะครับมื้อนี้พาเดินทางมาหาเซียนส่องดาวท่านผู้ชมนะครับมาหาเซียนส่องดาวตั้งแต่ตั้งงวดแล้วครับผมเพิ่นให้ชุดชุดล่างมาแล้วนะครับงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นให้เด่นล่าง สอง กับ สามนะครับกอดข้อกันมานะเพิ่นจับคู่ชุดล่าง หก สาม ตรงๆ ให้ล่างไปบน โอ้ใครเอ่ยน้องนิชาท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้มาวันอาทิตย์นะครับ พอน้องนิชา นิชาเป็นอะไรลูก มานี่แล้วมามาบอก เอฟ ซี หน่อยนิชาเป็นอะไรลูกพูดนะท่านผู้ชมเพิ่นเอาน้ำเตรียมเอาน้ำไว้ให้อ่าโอ้ขอบคุณครับ น้องนิชาสวัสดี สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหันลูกลูกหันหน้ามานี่ลูกหันหน้าลูก
หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าอ้าวนี่ตามีขนมมาฝากด้วยมี
โอ้
อ่ามีขนมมีนม
ขอบคุณค่าหรือยัง
อ่าเอามาขอบคุณค่าก่อนลูกอ่าวางก่อนลูกวางก่อน
วางก่อน
โอ้ไหน
สวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณ <laughs> โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอหลายวันคุณนะท่านผู้ชมเป็นแต่สั่งคือยังเนี่ยเด็กอ้วนเรา เออเออคุณนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเซียนส่องดาวครับผม
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชม
เอาจะนั่ง
งวดที่ผ่านมานะครับวิ่งล่างสองกับสามนะครับ มานำกันท่านผู้ชมนะครับจับคู่หกสามล่างไปบนให้ล่างไปบน ถือว่าบ่เข่าเซียนส่องดาวเพิ่นว่านะครับหกบนต้องเป็นบนล่างต้องเป็นล่างแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นน่ะเลขเด่นเพิ่นสามกับสองมาด้วยกันนะเพิ่นเพิ่นจับใส่หาหกเจ็ดท่านผู้ชมชุดบนไม่เข้านะครับผม
จะกินอะไร กินปีโป้
อ่าได้ของชอบมาให้ด้วย <laughs> ชุดล่างให้แล้วนะครับเนาะ
ครับ
อ่าเอาให้เขียนให้ใส่ไอ้ตอนเก้านี่ครับผมอ่านี่ครับมาเบิ่งน้ำกันชุดล่างเซียนสองดาวให้มาแล้วนี่ท่านผู้ชมหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดนี้เลขวิ่งจะบ่มานำกันอีกบ่ครับศูนย์กับหนึ่งเนี่ยอ่าชุดบนนะครับให้ชุดบนอ่าชุดบน
บีบี้สีส้ม
อ่า
นะแจวสีส้มเหรอ
นิชาชอบไหมลูกชอบไหมครับ
ชอบค่ะค่ะ
ชอบ
ชอบ
ด้วยชอบค่ะเหรอ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
คิดถึง
ทำยังไงคิดถึงรักทำไงรัก
คิดถึงนะ ดูนะอืม
รักทำยังไง
โอ้คุณน่ะรักคุณน่ะ
I love you โอ้แจ่วสีส้มเอ้า
วิ่งบนหนึ่งกับสองท่านผู้ชมหนึ่งชนบนชนล่างเลยตัวเนี่ย
เนี่ยก็อยาก
จังว่า
อืม
สามตัวเนาะ
สามตัวนะครับผม ชุดสามตัวด้วยเอาท่านผู้ชม ได้ชุดสามตัวไปนำ
น้องจะกินอะไร
เสียงอะไร นิชาเสียงอะไร
ปัญญากระแจบอก
เออ
อย่าโอเค
เสียงตุ๊กแกเหรอลูกกลัวไหม
หนูกลัวไหม
ได้ยินเสียงตุ๊กแกลูก <laughs> เออมันไม่ทำอะไรหรอกลูกมันร้องอยู่โน่น ได้ยินเสียงตุ๊กแกลูกปังงัง
ปัญญา
เสียงตุ๊กแก
ทำไมไม่ลงอย่าง
ทำไมไม่ลง
ทำไมปีโป้ไม่ลงกัน
มักสิบแปดแปดสิบเอ็ดเด้องวดนี้
ครับ อ่า
เลข
อ่าชุดบนมันมาครับผมอืม
มัก
ว้าว
นี่ตัวมัก
อ่า โอ้เอาท่านผู้ชมมานี่ นะครับ ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ครับ
อ่า
เอาใครทำหวี
เซียนส่องดาวท่านผู้ชมนะครับ อ่างวดอ่ามาหาเซียนส่องดาวต่องวด
ครับ
ชุดล่างเซียนส่องดาวให้ต่องวดแล้วท่านผู้ชมให้ไปหา
ทำไมไม่
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ นะครับ
แล้ววี
วิ่งล่างศูนย์กับหนึ่งเด่นศูนย์รองหนึ่ง
วีอะไรอ่ะ
นะครับศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สามศูนย์ห้าหลักหนึ่งจับให้แต่หนึ่งเจ็ดได้ท่านผู้ชมเด้อ
ไปทำหก ขาดอ่ะ
นะครับเน้นเน้นที่หลักศูนย์
ทำขาด
นะครับศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์ห้าตัวเน้นวงกลมมามันนี่เซียนส่องดาววงกลมให้เลยศูนย์เจ็ดมันมาครับผม
ครับ
เน้นศูนย์เจ็ด
ไปทำขาดวี
วิ่งบน
ไปทำขาด
หนึ่งกับสอง นะครับวิ่งบนหนึ่งกับสอง
ไปทำขาด
นะครับเด่นที่หนึ่ง นะครับชุดสามตัวชุดสามตัวบ่มีตัวเน้นมาครับผมเน้นทางใดครับ
ไปทำอย่าง ไปทำอย่าง
เส้นสองดาว ชุดสามตัวเน้น
มันก็มักมีสองตัวนี่
อ่าขีดเส้นขีดให้เพื่อนนะครับผมขีดเน้นให้เพื่อนนะ อ่า
คิดว่า แปดต้องติดหนึ่ง
อ่าแปดต้องติดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งแปดนี่ก็บ่ค่อยเห็นออกดิเส้นสองดาว
Yes.
จักแล้วล่ะหารเป็นออกแปดสิบเอ็ดเด้
เออ อาท่านผู้ชม
เออ
นะครับมื้อนี้ชุดบนนะครับเส้นสองดาวให้มาแล้วนะครับวิ่งบนเด่นบนเด่นหนึ่งรองสอง นะครับหนึ่งนี่ชนกันบนล่างท่านผู้ชม
ครับ
นะครับแต่ว่าชุดบนนี่ถ้าผู้ใดจับหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งห้าแต่เพิ่นจับให้แค่หนึ่งเจ็ดนะครับชุดล่างชุดล่างเพิ่นจับให้แค่หนึ่งเจ็ดชุดบนเด่นหนึ่งรองสองนะครับสามตัวสี่หนึ่งแปด
หัก
เก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปด
ไปทำ
นะครับเพิ่นเด่นที่หนึ่งแปดท่านผู้ชมนะครับ
ทำหัก
อ่าสองตัวหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้า นะครับหลักสองสองแปดกับสองห้าท่านผู้ชม นะครับเน้นก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งสี่สองแปด นะครับเน้นคักๆวงกลมให้ก็คือหนึ่งแปดท่านผู้ชมชุดบนเซียนส่องดาวนะครับผม
เกิดได้จริงๆ
ตัวร่องกันหนึ่งสี่กับสองแปด นะครับตัวกันหนึ่งหากับสองหาท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับชุดบนชุดล่างเซียนส่องดาวแต่ว่าผู้ใดมักนี่ก็ติดกันบนกันล่างไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับคืองวดที่แล้วนี่หกสามให้ล่างตรงๆไปบน นะครับเลขวิ่งเลขวิ่งล่างสองกับสามกอดข้อกันมาสาม สอง นะครับเพิ่นจับสองกับสามไปติดห้า หก เจ็ดนะครับเพิ่นเลยจับหกสามตรงๆงวดที่แล้วแต่ว่าให้ล่างไปบน นะครับงวดนี้ผู้ใดมักศูนย์หนึ่งก็จับใส่กันท่านผู้ชม นะครับมานำกันอีกบ่มีโอกาสบ่
งวดนี้บ่บ่บ่น่า
บ่หนามานำกัน
ครับ
อืม บ่หนามานำกัน
แต่ว่าทั้งไรเลขคู่ขี้
อ่า อ่า
เลขคู่
อ่า
บนโอ้เลขคู่ล่าง
อ่า
ไง
ตุมันไปจับจับขี้เนาะมันขี้
อืม
เดี๋ยวกับทางไงอ่ะ
ก็
อืม
เจ็ด ไอ้เจ็ดห้า
ไง
สามหนึ่ง
อืม
ไม่ได้
เลขสามตัวสี่ตัวนี่
อืม
ต้องมาจับที่ใส่
มันไม่กิน
ศูนย์ตัวเดียว
อืม
แต่เราตัดมาแล้วเหลือเจ็ดตัวเดียว
เหลือเจ็ด
ครับ
เจ็ดใส่ศูนย์
ครับ
ก็คือเจ็ดเจ็ดสามหานี่จับใส่ศูนย์
ครับ
อ่าศูนย์นี่ถามามาหลักสิบบ่ครับผม
มันก็บ่แน่เพราะว่า
อืม อืม
สูตรสูตรมันไปจั่งซั้นแต่ว่าผมว่าน่าสิเป็นเป็นหลักหน่วย
ครับ อืม อืม
มันซนทั้งหลักหน่วยหลักสิบ
อ่า สามตัวนี้มักเน้นสี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปด
ครับ
อ่าชุดสามตัวพี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ
มันหยอก
นะครับ
น่าน่าสิเป็นสี่หนึ่งแปดสี่แปดหนึ่งวะ
อย่าไปใส่ปากมัน
ครับ
งวดนี้
คือมาคือมาชุดนี้เห็นบ่
ครับ
สี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งสี่นี่
ครับ
เออท่านผู้ชมเพิ่นเน้นนี่สี่หนึ่งแปด นะครับสี่แปดหนึ่งนี่
ครับ
นะครับ
ลุงเบี้ยวด้วย
เน้นคักๆชุดบนคือหนึ่งแปด
ครับ
ตัวร่องหนึ่งสี่กับสองแปด
นมเปรี้ยวใครนะ
อืม
ลุงเบี้ยวชาลุงเบี้ยวสี
ตัวนี้บ่น่ามาเลข
อ่า
ส้มด้วย
นี่บ่น่า
ใครซื้อให้
อ่า
บ่น่าฮอดเลขสองตัวนี้
ใครซื้อมาให้
คิดว่าเด้
บอกที่ใครซื้อมาให้
<laughs> เพิ่นบ่ฮู้จักซื้อ
ปู่เหรอซื้อมาให้
ปู่บ่าวเท่า
นะคุณปู่ซื้อมาให้นะ
<laughs> ไม่เจอกันนานนะน้องนิชานะนิชาคิดถึงไหมคิดถึงไหมลูก
คิดถึงไหม คิดถึงไหมบอกก่อน
ถึง
คิดถึง <laughs> เอออ่ะเอ่อน้องนิชายังไปโรงเรียนอยู่ไหมครับลูก
ถึงค่ะ ไปโรงเรียน
ไปไหม
ไปค่ะ
ไป
ยังไปอยู่
ไปค่ะ
อ่ายังไปอยู่ค่ะยังไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้มาวันอาทิตย์ท่านผู้ชมก็เลยพอน้องนิชา เออถ้ามาวันจันทร์ฮอดศุกร์บ่พอเพิ่นเพิ่นยังไปโรงเรียนอยู่อืมอนุบาลอยู่เตรียมอนุบาลบ่หรือจังได
จ้า
อยู่อนุบาล
เดี๋ยวอนุบาล
อยู่เตรียมอนุบาล
เด็ก
<laughs> อยู่ศูนย์เด็กเล็ก
ครับ
เล็ก
เออโอ้ไม่ใช่เด็กเล็กแล้วมั้งเนี่ยศูนย์เด็กโตมั้งเนี่ยอ่าศูนย์เด็กโตใช่ไหมลูก
เอลซ่าเนี่ย
อืมนะสวยสวยวันนี้สวย
ก็ตั้งเนาะ
เออ เออ คุณนะท่านผู้ชมมึงคุณคุณ อืม นิชา
ทำให้จ๋า
นิชา
หมอกล้อง
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยอืม
อร่อยค่ะ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
ถึง
คิดถึงนะ
love ยังไง love ยังไง
ทำยังไงทำยังไง I love you น่ะ
I love you ไหน
I love you
น่า
โอ้ เป็นคาราบาวแดงแล้วนะ
เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ อ่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะนะครับมาเมื่อนี้ก็ได้ทั้งชุดบนชุดล่างนะครับชุดล่าง เซียนส่องดาวก็ให้ตั้งแต่ตองวดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับชุดล่างอ่าวิ่งล่างเด่นศูนย์รองหนึ่งนะครับบ่มักตัวที่เซียนส่องดาวจับเฮากะหามตัวมาจับใส่ศูนย์กับหนึ่งหรือผู้ใดมักเลขวิ่งนะครับเพื่อมานำกันครึ่งงวดที่แล้วสองกับสามมานำกัน ก็จับใส่กันพี่น้องศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับเพิ่นเด่นให้มากมื้อนี้วงให้ศูนย์ เจ็ด คู่เดียวนะครับอ่าศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ตัวร่องนะครับศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ตัวกันชุดบนนะครับชุดบนมี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าหลักหนึ่งเพิ่นจับให้หนึ่ง เจ็ด คู่เดียวนะพี่น้องเนาะผู้ใดมักหนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้าจับเอาเด้อครับชุดล่างนะครับวงกลมศูนย์ เจ็ด เม็ดเดียวนะครับหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมผู้ใดมักศูนย์ ห้า ศูนย์ สามก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้บ่มักเข้ากับเบิ่งซื่อๆนะครับวิ่งบนเด่นหนึ่งรองสองท่านผู้ชมสามตัวสี่ หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง แปดนะครับเพิ่นเน้นที่ติดหนึ่ง แปดท่านผู้ชมสี่ หนึ่ง แปดกับเก้า หนึ่ง แปดเน้นคักๆคือสี่ หนึ่ง แปด นะครับสองตัวหนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง แปด สอง ห้านะครับวงกลมให้ที่หนึ่ง แปดตัวรองคือหนึ่ง สี่กับสอง แปด
แล้ว
ตัวกันหนึ่ง ห้ากับสอง ห้า อ่ะ
หมดแล้ว
<laughs> มากะมากคักๆตัวไหนเส้นเส้นน้องดาว
ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่ง
อ่า
จับใส่เจ็ดกับแปดเท่านั้นมีลุ้นเลย
อ่า เออเอา
คิดว่า
บ่ถ้าถ้ามักคักๆไหมมักคักๆนี่ตัวไหนมักคัก
มักเจ็ดศูนย์
ๆอ่า
กับแปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์กับแปดหนึ่งเขานี่เออทำมาคักๆตัวนี้
ครับ ครับ
เออเอานะครับท่านผู้ชม
เอ้ยตั้งแต่ก็ต้องซื้อให้ได้เจ็ดศูนย์กับแปดหนึ่ง
<laughs> ให้โชคให้มัน
ครับ
นะครับให้โชคให้มันท่านผู้ชมขอบคุณเส้นซองดาว
อ่ะ
นะครับผมขอบคุณ
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่
เอาสวัสดีครับ
เอฟ ซีนะครับพอกัน
ะ
ครับ
คลิปหน้าสวัสดีครับ